กราบสวัสดีวัยรุ่น Anime Last Stand อีกครั้งนะครับอยู่กับผมนะครับ tunartempest นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ AFK ในส่วนของด่าน Rimuru นะครับในการหา Shiny Rimuru นะครับผมนะก็ในส่วนของวิธีการ AFK เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ตัวละครประมาณแค่ สี่ ตัวนะครับเป็นตัวละครที่หาได้ง่ายๆเลยนะผมนะก็เดี๋ยวเรามาเปิดแอปเดิมนะครับ Auto Clicker เลยนะครับผมนะแล้วก็กด Configuration แล้วก็เดี๋ยวเข้าเกมเลยนะครับนะโอเคไหมก็ตัวละครที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวละครที่หาง่ายมากทุกตัวเลยนะครับผมนะแล้วก็ของ EVO เนี่ยใช้ไม่เยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในเกมเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะเข้าเป็นเซิร์ฟปกตินะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟ V เนี่ยก็ คนคนมันโหลดค่อนข้างช้านะผมนะสำหรับเซิร์ฟ V นะโอเคไหมก็สำหรับ Last Stand เนี่ยเกมคนเล่นถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้โค้ด พัน reroll ไว้ข้างใต้วิดีโอนะครับโอเคไหมก็เดี๋ยวเราไปรอในเกมกันเลยนะครับผม อ่ะก็มาถึงในตัวเกมนะครับในส่วนของตัวเกมเนี่ยตัวละครที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นในส่วนของไออุนโกนนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยโอเคไหมเป็นตัวละครไออุนโกนร่างใหม่นะครับที่ยืนคู่กับอัลเบโดนะครับตัวที่สองจะใช้เป็นในส่วนของลูลูสนะครับผมนะอ่าโอเคลูลูสตัวนี้แล้วก็ตัวที่สามจะใช้เป็นในส่วนของเดซันนะครับผมนะเอออ่าเดซันเนี่ยก็เอามาเหมือนเดิมนะครับเพราะตัวละครที่ตัวแบกเหมือนกันนะครับโอเคไหมแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นส่วนของตัวละครไอดอลนะครับก็คือตัวละครเงินเลยนะโอเคไหมปึ๊บ เอามาแค่สี่ตัวพอนะครับแค่นี้ก็ลงผ่านแล้วครับสำหรับในส่วนของด่านใหม่นะโอเคไหมก็ด่านเนี่ยจะเป็นด่านที่เราไว้ใช้ฟาร์มในส่วนของ Shiny Rimuru นะครับโอเคไหมก็ใครที่ AFK ได้ก็สามารถ AFK นะในส่วนของของที่มัน drop เนี่ยจะเป็นส่วนของพวกเอ่อ shard อะไรพวกนี้ pearl อะไรพวกนี้ก็สามารถแลกได้นะครับ ไอ้ร้านค้าเนี่ยจะรีทุกๆสองวันนะครับประมาณนี้เลยเราสามารถแลก stat cube แลก perfect stat cube อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ essence selector พวกเนี้ยแล้วก็หนึ่งร้อย reroll นะโอเคไหมก็เดี๋ยวเราเข้าเกมมาเลยนะครับสำหรับในส่วนของ Shiny Rimuru นะเดี๋ยวไปเจอในเกมนะครับผม ก็เข้ามาหน้าตัวเกมน่าจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมในส่วนของวิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตั้งค่านะครับผมนะการตั้งค่าผมอ่ะจะปิด Auto Ready ครับแล้วก็ปิด Seamless ไว้นะครับอ่าในส่วนของวางตัวละครอัพตัวละครเนี่ยผมเอาไว้ด้านขวาแทนนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ทุกอย่างก็คือตามนี้เลยนะครับผมสำหรับในส่วนของ Setting นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับผมนะอ่ะอันดับแรกให้เราวางเลขหนึ่งเข้าไปตรงนี้โอเคไหมแล้วก็ สองนะครับไว้ที่ Idol นะครับสามไว้ที่ในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็สี่ไว้ในส่วนของตรงนี้เหมือนกันนะครับให้ระวังไอดอลนะวิธีเช็คว่าวางตรงไหนได้บ้างครับกดที่ตัวละครตัวนึงอย่างเช่นผมกดที่เดซันนะปุ๊บแบบเนี้ยอ่ะสีฟ้านี่คือวางได้นะครับก็อันที่หกเนี่ยครับผมอันที่ห้าเนี่ยเราจะวางเดซันตรงนี้นะครับแล้วก็หกตรงนี้เลยแล้วก็เจ็ดนะครับตรงนี้ปุ๊บ โอเคไหมแล้วก็อันที่แปดนะครับวางในส่วนของลูลูสแล้วก็เก้านะครับผมเป็นในส่วนของเอ่อวางพื้นนะครับผมนะแล้วก็สิบจะเป็นวางไออุนโกนะครับประมาณนี้เลยนะพอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมสอนเลือกการ์ดให้นะครับว่าเลือกการ์ดอะไรดีบ้างนะครับผมประมาณนี้เลยนะปุ๊บอ่าวางตรงนี้นะครับแล้วก็วางตรงนี้ตามเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยววิธีแก้ครับผมนะซึ่งสิ่งที่ผมใช้ถ้าสมมุติแบบเรามองไม่เห็นจริงใช่ไหมเราเอาปุ่มที่สิบเอ็ดไว้ตรง Unit Manager ตรงนี้นะครับสิบสองไว้ตรงไออุนโกนแล้วก็สิบสามนะครับไว้ตรงนี้นะครับผมนะปุ๊บแค่นี้ก็น่าจะวางได้ครบแล้วนะครับแล้วก็สิบสี่วางตรงนี้นะครับโอเค อ่าสิบห้าวางไว้ตรงนี้นะครับอ่าอันนี้คือน่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการวางนะปุ๊บเดี๋ยวเราก็กดเริ่มกันเลยนะครับประมาณนี้เลยนะโอเคไหม ก็เดี๋ยว ผมจะกอคลิปไวๆเลยนะครับในส่วนของการ์ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเลือกนะ อ่ะวิธีเลือกการ์ดนะครับให้เราเลือกในส่วนของการ์ดซ้ายสุดนะครับผมเพราะว่าการ์ดซ้ายสุดเนี่ยง่ายสุดเลยนะครับโอเคไหมก็พอเลือกการ์ดเสร็จแล้วอ่ะก็มันจะมี Hellish Warp สองอ่ะมาให้เลือกนะครับเสร็จแล้วอ่ะเรากดตรงนี้ไว้ตรงแถวๆนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่เราเลือกการ์ดแล้วก็กดเริ่มใหม่นะผมนะเดี๋ยวเรารอ wave ที่สิบเลยนะครับผมจะให้ดูนะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะ อ่ะพอถึง wave ยี่สิบนะครับให้เราตั้งปุ่มให้โดนตรงนี้นะครับมันจะเลือกการ์ดตรงนี้พอดีเลยนะครับแบบนี้เลยปุ๊บอ่ะเลือกการ์ดแล้วก็กด confirm นะครับแบบนี้เลยนะในส่วนของอีกวิธีหนึ่งอ่ะถ้าสมมุติใครที่คิดว่าตัวละครเราไม่ไหวนะครับเราสามารถเพิ่มปุ่มไปกดในส่วนของ ability manager ได้นะครับแล้วก็กด toggle auto นะครับแบบนี้เลยโอเคไหมสำหรับคนที่คิดว่าไม่ผ่านนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าทีมผมเนี่ยค่อนข้างตึงระดับหนึ่งเลยก็เดี๋ยวผมจะใช้ทีมเนี่ยลงเลยนะครับผมนะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะกดเริ่มต่อไปเลยนะครับผม อ่ะก็พอมาถึง wave ท้ายนะครับหรือว่าจะก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับให้เรากดปุ่มนะครับตรงนี้ปิดเป็น close นะครับผมนะแล้วก็ไป ability manager นะตรงนี้เลยแล้วก็กดนี้ปุ๊บสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบนะครับตั้งเป็น toggle auto นะครับยี่สิบเอ็ดก็ตั้งเป็นในส่วนของปุ่ม close นะครับเพื่อที่จะกด skill ทุกตัวละครเลยนะครับอันนี้เราสามารถตั้งก่อนได้นะครับแต่ผมตั้งทีหลังเพราะว่ามันจะได้จบไวๆนะครับแบบนี้เลยนะปุ๊บอ่ะพอกด skill บอสน่าจะมาเลยเคมาอ่ะในส่วนของปุ่มสิบเจ็ดเนี่ยที่มันเป็นกด confirm ใช่ไหมมันจะคล้ายๆกับปุ่มกด retire นะเพราะฉะนั้นก็ก็คือเราจะกด retire พร้อมกับปุ่มเลือกตัวละครได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปเนี้ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับหาในส่วนของ ไชนี่ Rimuru ให้ได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมครับบ๊ายบายเจอกันครับผม